กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ Asean Vision ในช่วงพลวัตอาเซียนค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของการขยายธุรกิจกาแฟดาวนะคะ ถือว่าเป็นแบรนด์กาแฟชั้นนำของประเทศสปป.ลาวมายังประเทศไทย และถือเป็นการขยายธุรกิจในต่างประเทศเป็นครั้งแรก ก่อนที่จะรุกตลาดอาเซียนอย่างเป็นทางการค่ะ ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
เหลือเวลาไม่นาน 10 ประเทศอาเซียนต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อสร้างความแข็งแกร่งระหว่างกันด้วยการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ทุกฝ่ายทุกสาขาอาชีพจึงเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกับนักลงทุนที่พยายามบุกเบิกตลาดการค้าใหม่ๆประเทศไทยก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่นักลงทุนต่างชาติจับจ้องที่จะเข้ามาปักหลักลงทุนก่อนที่ประตูสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะเปิดขึ้น ล่าสุดกลุ่มบริษัทดาวเฮืองผู้ดำเนินธุรกิจหลายประเภทในสปป.ลาวไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอาหารอสังหาริมทรัพย์ค้าปลีกมีสินค้าเช่นกาแฟสำเร็จรูปตาดาวผลไม้อบแห้งน้ำดื่มบรรจุขวดรวมถึงร้านสินค้าปลอดภาษีหรือดิวตี้ฟรีได้ทำการเปิดตัวธุรกิจกาแฟ Dao coffee หลังแอบซุ่มสำรวจตลาดเมืองไทยมานานกว่า 5 ปีและตัดสินใจส่งสินค้าเข้าช่วงชิงตลาดกาแฟในเมืองไทยอย่างเป็นทางการ
หากร กาเฟดาว ປູກຢູ່ດິນພູເຂົາໄຟເກົ່າ ที่จริงนี่ก็เข้ามาได้หลายปีแล้วนะคะ แต่ที่มาทำ Official Launch จริงๆในปีนี้ก็คือเราเพิ่งเปิดโรงงาน เปิดตัวโรงงานเมื่อสิ้นปี 2012 แล้วฐานการผลิตของเราค่อนข้างที่จะ stable แล้ว เราถึงทำ Official Launch
นักธุรกิจสาวชาวลาวผู้นี้ยังมั่นใจว่าแม้การเมืองในประเทศไทยยังไม่นิ่งแต่ก็ไม่ส่งผลถึงการบุกตลาดกาแฟในเมืองไทย และใน 5 ปีหลังจากนี้จะแย่งชิงส่วนแบ่งทางการตลาดให้ได้
มันไม่น่าเป็นห่วงนะคะ เพราะไม่ได้เกี่ยวกัน เพราะว่าประเภทเครื่องดื่มอาหารเนี่ยก็คน consume ทุกวันอยู่แล้ว นี่แหละค่ะ เราถึงมาเราไปทำเป็น Official Launch แล้วก็เราทำตลาดไปเรื่อยๆ เราไม่ได้ใช้คำว่าแข่งขันนะคะ เพราะว่าเราก็เป็น แบรนด์ใหม่ที่เข้ามา แต่ก็จะมาขออยู่ด้วย ขอแบ่งตลาดด้วย <chuckles>
ขณะที่เฮือง ลิดดัง ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทดาวเฮืองเปิดเผยว่ามีความมั่นใจอย่างมากในผลิตภัณฑ์ของตนเอง และเชื่อว่ากาแฟดาวจะติดตลาดในไม่ช้า
กาแฟดาวนี่เริ่มแรกขายแต่อยู่ลาว หลังจากมีท่องเที่ยวไทยมาไปเที่ยวอยู่ลาว ก็เข้ามาห้านปลอดภาษีถึงเขาในเมืองลาวก็ได้ซื้อกลับบ้าน หลายที่สุดผู้ใดมาผู้ใดกลับบ้านก็ต้องถือกาแฟดาวกลับเมืองไทย ก็เลยเฮามั่นใจว่า ผลิตภัณฑ์เฮาก็ต้องถูกใจหมดทุกคน ก็ เฮ็ดให้เฮามีกำลังใจ เอาโฆษณาอยู่เมืองไทยได้ลงทุนหลากหลาย เทิงป้ายโฆษณา ก็คิดว่าอนาคต ก็สิได้ขายได้
การเข้ามาทำตลาดของนักธุรกิจชาวลาวไม่ได้มองเพียงการเปิดตัวสินค้าเพียงเท่านั้น แต่เขามองถึงการสยายปีกทางธุรกิจระยะยาวจากไทยไปสู่ประเทศอื่นๆในอาเซียน ขณะนี้มีแผนที่จะทำความร่วมมือกับเกษตรกรไทยทางภาคเหนือ เพื่อหาทางร่วมมือในการพัฒนาเพาะปลูกกาแฟ เพื่อจะได้ลดต้นทุนในการนำเข้ามาจากลาว รวมทั้งการพัฒนาพวกพืชผักต่างๆ และการทำผลไม้อบแห้งด้วย การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ครั้งนี้ แม้หลายคนมองว่าเป็นวิกฤตที่อาจทำลายธุรกิจของบางประเทศ
ความลับของดาวแม่นใช้ความฮักเก็บ
แต่อีกหลายคนก็มองว่าเป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น
ค่อยๆ เก็บเม็ดเชอร์รี่ทีละเม็ดจากต้นกาเฟ
ดังนั้นจึงต้องรู้เขารู้เรา ที่สำคัญต้องรู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้อีกด้วย
ในช่วงบัวแก้วบอกกล่าวข่าวคราวดีๆจากกระทรวงการต่างประเทศสัปดาห์นี้จะเป็นหัวข้ออะไรไปชมกันค่ะ กรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศในฐานะสำนักเลขาธิการอาเซียนแห่งชาติเล็งเห็นความสำคัญที่จะต้องเร่งดำเนินการในเชิงรุกเพื่อเตรียมความพร้อมประเทศไทยในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 ในการนี้กรมอาเซียนจึงจัดงานอาเซียน Community Roadshow เพื่อเผยแพร่ความรู้และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับอาเซียน ซึ่งจะช่วยสนับสนุนให้ประชาชนมีความเข้าใจที่ถูกต้อง และเล็งเห็นความสำคัญของการรวมเป็นหนึ่งเดียวของชาวอาเซียน และเพื่อให้คนไทยสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาศักยภาพ ตลอดจนเป็นแรงผลักดันที่สำคัญในการส่งเสริมความสามารถของไทยในการแข่งขันในระยะยาวด้วย และทั้งหมดก็คือ Asean Vision ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดต้องการแนะนำติชมรายการ รวมถึงแบ่งปันเรื่องราวดีๆของเราชาวอาเซียน ส่งมาได้นะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามชมรายการ Asean Vision ย้อนหลัง คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube แล้วค้นหาคำว่า Asean Vision TV ค่ะ และกลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันเสาร์หลังข่าวภาคค่ำค่ะ 19 น.ถึง 19 น.30 น.ในรายการ Asean Vision วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน เช่นเคยลากันไปด้วยเกร็ดอาเซียน สวัสดีค่ะ
น้ำตกคอนพะเพ็งในลาว คือน้ำตกที่กว้างที่สุดในโลกครับ โดยในช่วงฤดูฝนจะมีความกว้างถึง 14 กิโลเมตรค่ะ